เดือดร้อนทีหลังอะอย่าทำเลยเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครนะคะนี่พูดแบบกลางๆเดี๋ยวมันมีก้อนเงินเม็ดเงินมาอย่าว่าแต่ฆราวาสเนี่ยให้ดูตัวอย่างพระหลายๆรูปเห็นไหม โดยที่สุดท้ายแล้วพอมีเรื่องของการ บริจาคเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ สุดท้ายก็ ยักยอกเงินกันอะไรกันน่ะหลายๆเคสเห็นไหม มีตัวอย่างแล้วเห็นไหมที่พระหลายๆรูปที่เวลาเป็นข่าวก็มีปัญหาเพราะเรื่องเงินบริจาคนี่แหละ แจกแจงไม่ได้หรือว่าเอาเงินไปทำผิดวัตถุประสงค์อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเดือดร้อน นะคะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อน ถ้าเราจะขายของก็ขายแบบตรงไปตรงมาเลย แล้วก็บอกไปเลยชี้แจงให้มันชัดเลยว่าเนี่ยกำไร จากการขายของกี่เปอร์เซ็นต์จากสบู่หนึ่งก้อนเราหักค่าใช้จ่ายหักต้นทุนแล้วจากสบู่หนึ่งก้อนกำไร5 บาทเราจะเอาเข้าในส่วนนี้ทำบุญอะไรเงี้ยทำได้แบบเนี้ยทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ นะคะทำได้แต่ให้มันตรงไปตรงมาแล้วมันสามารถชี้แจงได้ตรวจสอบได้ไม่มีปัญหาเลยถ้าทำอะไรแล้วเราสามารถชี้แจงได้ให้สังคมตรวจสอบได้อะ ไม่มีปัญหาแล้วค่ะทำแบบตรงไปตรงมา ทำได้ค่ะ นะ <coughs> คนติงว่าขายสบู่ไปสร้างที่ปฏิบัติธรรมในที่ดินตัวเองมีการบอกบุญขายสังฆทานโดยมีสบู่ในนั้นบวกมีรูปเณรมันก็จะไม่ค่อยเหมาะไงก็อย่าทำให้เขาแบบ อย่าทำให้คนมองว่าเราเอาลูกเราหรือเอาเณรเอาอะไรมาเป็นเครื่องมือซึ่งจริงๆเขาอาจจะไม่ได้คิดหรือคิดไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็แม่นิดเขาก็มีสิทธิ์ ที่จะชี้แจงมีสิทธิ์ที่จะพูดหรือว่าจะอะไรแต่อะไรที่เราสามารถป้องกันแล้วทำให้คนอ่ะไม่มองเราไปในทางที่ไม่ดีเราก็ทำได้เหมือนขายสบู่อ่ะ เราก็ขายสบู่ไปเลยไม่ต้องเอารูปเณรเอาอะไรมาอ้างขายสบู่ของเราใครจะเอ็นดูเราใครจะอุดหนุนเราก็ให้เขามาอุดหนุนแต่อย่าเอาเณรเอาอะไรมาเกี่ยวอย่าเอาศาสนามาเกี่ยวอย่างที่ดิฉันพูดไงก็ขายของไปแล้วกำไรก็บอกให้ชัดไปเลยว่ากำไรจากการขายสบู่หนึ่งก้อนหักแล้ว10 บาท5 บาทเราจะเอาเข้า สถานที่ปฏิบัติธรรมหรืออะไรใช่ไหมคุณประกรณ์ศักดิ์ ก็ทำให้มันตรงไปตรงมาสิถ้าเป็นดิฉันดิฉันไม่กลัวเลยก็ขายก็คือขาย ก็ขายของ ทำไมอ่ะทำไมขายไม่ได้ล่ะ ก็ต้องทำมาหากินก็เป็นฆราวาสก็ต้องทำมาหากินทำไมอ่ะ ฉันไม่สามารถเป็นนักบุญไปด้วยขายของไปด้วยไม่ได้เหรอก็สบู่ฉันก็ขายตรงไปตรงมาฉันไม่ได้อ้างนี่ว่าสบู่ล้างคุณใสอีบางคนมันขายสบู่สบู่มันล้างคุณใสบ้างสบู่พุทธคุณบ้างอะไรมันยังขายได้เลย อันนี้ขายสบู่แบบตรงไปตรงมาสบู่สำหรับล้างขี้ไคล เดี๋ยวจะทำออกมาขายแล้วเนี่ยเร็วๆนี้จะขายสบู่จะขายกาแฟ <laughs> อยากกินคนพูดได้ไหม สรรพคุณสำหรับชำระล้างขี้ไคลสิ่งสกปรก <laughs> ใครอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ สบู่แบรนด์แพรรี่เร็วๆนี้ <laughs> รอเลยเตรียมอุดหนุน ขายแม่งหมดทุกอย่างแหละสบู่ยาสีฟันเดี๋ยวขาย กำลังจะ ไปโรงงานอยู่เนี่ยตอนนี้ รอเลย <laughs> หัวเราะทำไมล่ะ พูดจริงหัวเราะทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะขายเองสบู่เนี่ย <laughs> พ่อน้องใบบุญเป็นผู้รับเหมาในการสร้างสถานปฏิบัติธรรม ใครเป็นผู้รับเหมาก็ได้แต่ว่าชี้แจงให้มันโปร่งใส ทำให้มันโปร่งใสทำได้ค่ะ ทำได้ แต่ต้องโปร่งใสตรงไปตรงมาให้สังคมตรวจสอบได้อะไรได้ แล้วก็เดี๋ยวเหมือนที่ฉันพูดไงว่าทำอะไรอย่ามีผลประโยชน์ซ่อนเร้นให้ตรงไปตรงมา สามารถให้คำตอบและชี้แจงกับสังคมได้ เข้าใจ ไหมคะแต่ถ้าทำอะไรแล้วมันดูเหมือนมีผลประโยชน์ซ่อนเร้นน่ะ อันนี้มันจะอันตราย มันจะอันตรายนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะพาเสีย มันจะพากันเสียไปหมด ถ้าเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าขนมตุ๊กตาจะต้องระวังความผิดไม่ถ้าเป็นสิ่งของอะไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่ถ้าเป็นเงินน่ะไม่ควร ถ้าจะรับบริจาคเป็นเงินต้องทำในนามมูลนิธิหรืออะไรที่มันแบบเป็นองค์กรตรวจสอบได้มีบัญชีเฉพาะมีบัญชีโดยเฉพาะบัญชีเพื่ออันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลามีปัญหาก็กางบัญชีมันมีปัญหาเยอะนะคะเดี๋ยวนี้เรื่องการรับบริจาคเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังแป๊บนึง สั่งน้ำมูกกัน มาโอ้ย ก็คือแบบนี้ นะคะที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไร ไม่ว่าใครที่แบบสายแบบชอบบริจาค มันจะมีนะพวกสายแบบชอบทำบุญออนไลน์ชอบบริจาคเวลาเห็นคนขอบริจาคให้ช่วยเหลือสัตว์ ประสบอุบัติเหตุบ้าง น้องพิการบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบทำบุญออนไลน์หรือทำบุญกับวัดที่ชอบแบบปักเลขบัญชียิงแอดอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยต้องระวังแล้วก็พูดแล้วก็ไม่ใช่พูดเตือนแค่สายที่ชอบบริจาคด้วยนะพูดเตือนอีพวกที่ชอบขอรับบริจาคด้วย เหมือนกัน นะคะถึงเขาถึงบอกไงนักบุญทุนคนโง่อะ ไม่ใช่นักบุญทุนคนอื่นนะดิฉันไม่ได้พูดเองนะมีคนพูดในเน็ตนะลองไปอ่านสินักบุญทุนคนโง่ ก็มันก็แบบว่ามันเปิดช่องให้มิจฉาชีพไงพวกมิจฉาชีพที่มันแบบว่าบางทีมันเอารูปคนนู้นคนนี้มาแอบอ้างบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยฉวยโอกาสจากเคสที่คนสนใจเช่นเนี่ยเดี๋ยวไฟไหม้เยาวราชเนี่ยมันเปิดบริจาคแล้วเปิดรับบริจาคแล้วบางที เปิดบริจาคแต่ว่าชื่อบัญชีเป็นนามบุคคลอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนไม่ได้เอะใจไม่ได้นู่นนี่นั่นก็โอนกันไปโอนกันไปอย่างเงี้ย มันก็เปิดช่องให้มิจฉาชีพมาหากินกับความเดือดร้อนของคน หรืออย่างกรณีก่อนหน้านี้ก็แบบวัดครูบาอะไรนะ ที่วิหารท่านเพิ่งถูกไฟไหม้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนแอบอ้างชื่อวัดแล้วก็มารับบริจาค คนไทยก็ขี้สงสาร คนไทยใจบุญก็โอนกันไป สุดท้ายเงินไม่ได้ไปถึงวัด เงินไปเข้ากระเป๋ามิจฉาชีพ แบบนี้มันไม่ได้นะคะ ยุคนี้มันต้องแบบ ถี่ถ้วน นั่นแหละนะท่านครูบาอริยชาติอะไรนั่นแหละค่ะที่วิหารลายคำท่านเพิ่งถูกไฟไหม้ไปอะไรไปนั่นแหละมันมีคนฉวยโอกาสฉะนั้นนะทำบุญน่ะต้องดูดีๆดิฉันไม่ได้บอกว่าการทำบุญเป็นสิ่งไม่ดีแต่ว่าต้องดูให้ดีๆยิ่งอีเคสที่มีเยอะนะสายพวกทาสหมาทาสแมวอ่ะยิ่งต้องระวัง มีเยอะมากนะอีเคสแบบรับเปิดรับช่วยเหลือ สัตว์อะไรอย่างเงี้ยถูกรถชนมาบ้างน้องพิการเป็นมะเร็งบ้างอะไรบ้างเอารูปสัตว์มาไงแล้วก็มาโพสต์ เคสด่วนด่วนทุกเคสกูเห็นมึงด่วนทุกเคสอะเคสด่วน เคสด่วน น้องต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนน้องเสียเลือดมากเอาแล้วเอามาโพสต์อีพวกทาสหมาทาสแมวก็เอาแล้ว ต่อมน้ำตาแตก วิญญาณพระเวสสันดรเข้าสิงแล้ว บริจาค โอนไปเลย คนละพันคนละหมื่น โอนไปเงินเข้าบัญชีส่วนบุคคล ถามว่ามันเอาหมาแมวไปรักษาจริงไหมรักษาจริงแต่มันไม่บอกว่า ไอ้ค่ารักษาหมาแมวที่มันรักษากับเงินบริจาคเท่าไหร่ ฟินไงมันจะมีพวกแบบนี่แหละ สายบุญเนี่ยทาสหมาทาสแมวอุ้ยได้ช่วยเหลือน้องฟินมากขอให้น้องปลอดภัยนะคะ ในบัญชีมีอยู่แค่นี้ในบัญชีมีอยู่500ค่ะทำบุญไป490บาทแล้วขอเหลือติดบัญชีไว้10บาทนะคะขอให้น้องหายเร็วๆนะคะ นั่นแหละมึงอี490มึงอะเข้ากระเป๋ามันเรียบร้อย10บาทมึงเหลือไปซื้อแหละไปกดน้ำประปากินก็แล้วกัน10บาท ก็มันเรื่องจริงก็มันเรื่องจริง แล้วเวลาแบบเนี้ยมันเคสล่าสุดไงดิฉันเห็นพี่เบนซ์น่ะ พี่เบนซ์ที่เขาเคยแบบพี่เบนซ์ที่เขาเคยอยู่กับอาม่านั่นน่ะ เขามา อันนี้ เขามาแฉเขาไม่ได้มาแฉหรอกเขามาตั้งคำถามเพราะว่ามันมีเคสหนึ่งเนี่ยแหละที่รับบริจาคนี่แหละรับบริจาคเคสหมาแมวนี่แหละ โดนอะไรก็ไม่รู้เข้าโรงพยาบาล แล้วเขาอยากให้เปิดเผยว่ายอดบริจาคเท่าไหร่ ค่ารักษาเท่าไหร่ เขาอยากให้เปิดเผยให้โปร่งใสไง เอาละพอมีคนไปคอมเมนต์แบบนี้นะถ้ามันไม่ ไล่ลบคอมเมนต์มันก็และดราม่า แล้วก็มีพวกมันน่ะมีอีพวกทีมแอดมินมันนั่นแหละใช้เฟซปลอมบ้างอะไรบ้าง เข้ามาคอมเมนต์ มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำนะคะนี่ไงคะนี่ไงนี่ใบเสร็จเขามีอยู่นะคะทำไมต้องมาจ้องจับผิดกันด้วยทำให้คนหมดกำลังใจนะคะในการที่อยากจะช่วยเหลือสัตว์ เนี่ยมาแล้ว มามุกนี้แล้ว ทำแบบนี้ไม่มีใครอยากเป็นคนดีแล้วนะคะเขาไม่ได้ว่ามึงเป็นคนดีเขาแค่บอกให้มึงชี้แจง เขาไม่ได้บอกว่ามึงเป็นคนไม่ดีมึงก็ทำไปสิถ้ามึงคิดว่ามึงโปร่งใส มึงก็เอา statement มากางสิให้คนเขาดูสิ ยอดบริจาคเท่าไหร่ มึงได้รับบริจาคไป5 ล้านมึงรักษาหมาไป50,000อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสไหนนะพูดถึงเคสกว้างๆว่ามันมีอยู่จริงกับเคสแบบนี้ แล้วมันมีเยอะ ตัวนี้คนเขาตั้งคำถามนะอย่าหาทำดิฉันถึงเตือนไงกับกรณีแม่นิดนี่ไงดิฉันเตือนเพราะว่าดิฉันเคยออกรายการกับเขาและดิฉันชื่นชมน้องใบบุญชื่นชมแม่นิดในส่วนที่เขาครอบครัวเขาที่เขาสอนลูกเขาดี ลูกเขาก็เป็นคนฝักใฝ่ในทางบุญและดิฉันเพิ่งเห็นดราม่าไง ดิฉันเพิ่งเห็นดราม่าไงที่พี่หนุ่มโพสอะไรนั่นแหละแล้วเขาก็ออกมายอมรับจริงว่าพี่หนุ่มโทรไปหาเขาพี่หนุ่มเขาก็หวังดีนะไม่มีใครแบบประสงค์ร้ายนะ ก็คือเมื่อเรามาอยู่ในจุดที่เราเป็นบุคคลสาธารณะแบบนี้มีคนติดตามเยอะอะไรเยอะอะ เราไปทำอะไรเกี่ยวกับการรับบริจาคหรือมันมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องเราต้องระมัดระวังเราต้องเซฟตัวเอง อย่าไปคิดว่าเอ้ยเราโพสอะไรไปคนพร้อมจะทำบุญกับเราคนพร้อมจะโอนเงินให้แล้วมันเป็นเรื่องดี ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ อันหนึ่งที่ไม่ควรไปยุ่งเลยคือเรื่องเงินบริจาคถ้าเราทำอะไรในนามส่วนบุคคลอย่าไปยุ่งกับเงินบริจาคยกเว้นว่าถ้าอยากทำถ้าอยากแบบขับเคลื่อนสังคมจริงๆและทำอะไรแบบที่พร้อมให้คนตรวจสอบหรืออะไรทำในนามมูลนิธิ แล้วเงินเข้ามูลนิธิ มีอะไรอะคณะกรรมการบริหารจัดการดูแล แล้วก็โปร่งใสบัญชีนั้นสามารถให้ตรวจสอบได้ว่าเงินไปจุดไหนบ้างอะไรบ้างยังไงบ้าง แต่อย่ารับบริจาคแล้วให้คนโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวซึ่งเป็นบัญชีที่เราอะ ขายของก็เข้าบัญชีนี้ทำงานก็เข้าบัญชีนี้รับบริจาคก็เข้าบัญชีนี้เดี๋ยวเวลาคนมันสงสัยแล้วมันเดี๋ยวเขาขอตรวจสอบหรืออะไรมันเนี้ยเราจะลำบาก แต่ขายของไม่ผิดนะคะยืนยันว่าคุณจะขายของคุณจะขายสบู่ขายอะไรคุณขายไปเลย ขายได้ทำไมจะขายไม่ได้ขายได้แต่ขายสบู่ก็ส่วนขายสบู่แล้วขายสบู่เราก็ไม่ต้องเอาคนเณรเอาอะไรมาทำให้คนมองว่าเนี่ย เอาลูกไปบวชแล้วก็เอามาเป็นจุดขายอะไรแบบนี้ เราในฐานะที่ถ้าเราจะอยู่ในจุดนี้เราก็ต้องป้องกันคำคอรหานินทา ยิ่งมีคนเอาเราไปเปรียบเทียบกับ แก๊งนั้นแก๊งนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เรายิ่งต้องแบบ ทำตัวเราให้มันแบบไม่ให้ใครมาติฉินนินทาเราได้อะค่ะ ไม่ได้ นะคะ แค่นั้น ถ้าใครเขาจะเอ็นดูคุณเณรจะอะไร หรือที่แนะนำเรื่องสถานปฏิบัติธรรมถ้ามีใจเป็นกุศลอยากทำสถานที่ปฏิบัติธรรมก็พูดให้มันชัดไปเลยเนี่ยอ่ะขายสบู่นะแม่นิดขายสบู่ก็ขายสบู่จริงๆแหละแต่ว่ากำไรจากการขายสบู่1ก้อน หักเท่าไหร่ก็ว่าไปหนึ่งก้อนหัก20 บาทหนึ่งก้อนหรือศรัทธาเยอะหนึ่งก้อนจากกำไรหนึ่งก้อน50 บาทครึ่งๆไปเลย เอาเข้าสถานปฏิบัติธรรมนะคะ จบทำไมทำไม่ได้ล่ะทำไมจะทำไม่ได้ ก็พูดแบบตรงไปตรงมาไงแล้วก็หัก แล้วก็ชี้แจงเลยว่าเนี่ยนับยอดให้เห็นเลยนะนี่ เอายอด statement ให้ดูเลยนี่ยอดคนซื้อสบู่ในเดือนนี้จำนวนเท่านี้ก้อนนะรวมแล้วเป็นเงินเท่านี้ หักส่วนที่เป็นกำไร50 บาทที่แจ้งเข้าสถานปฏิบัติธรรมนะคะส่วนนี้ปึ๊บขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้อุดหนุนสินค้าของ เราแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสถานปฏิบัติธรรมกับเราด้วยและสถานปฏิบัติธรรมนี่ก็เอาให้ชัดเจนไปเลยว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่พร้อมเปิดรับทุกคนไว้ต่อไปสถานที่ปฏิบัติธรรมเสร็จใครจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ใครจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ มาภาวนามาอะไรเราไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถมาได้ฟรี ก็ว่าไปสิ หรือต่อไปถ้าสถานที่ปฏิบัติธรรมมันเสร็จมีคนสนใจเยอะเข้ามาปฏิบัติธรรมเยอะเพราะเขาศรัทธา น้องเนนฟอร์ดเขาศรัทธา ลูกเขาคนเล็กน้องใบบุญอะไรอย่างนี้ตั้งมูลนิธิไปเลย ตั้งเป็นมูลนิธิไปเลยมีกรรมการบริหารจัดการดูแล จบแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับเงิน ใครเขามาปฏิบัติธรรมแล้วเขาอยากมีส่วนช่วยในการค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเอาเข้ามูลนิธิ ให้มูลนิธิมันดูแลตัวมันเราไม่เกี่ยวแยกให้ชัดเจนจบ ทำได้ นี่ฝากไปบอกแกด้วยนะเสียดายจะไปเลิกขายสบู่ทำไม จะไปเลิกขายสบู่เพื่ออะไรไม่ต้องเลิก สบู่ก็ขายต่อไปก็มันขายได้ทำไมล่ะเพียงแค่ทำให้มันแบบตรงไปตรงมาแล้วอะไรถ้ามันเป็นเรื่องการค้าขายไม่ต้องเอาเณรมาเกี่ยวข้อง อย่าให้เขา มองว่าเราอะเอาลูกมาเป็นสินค้า อันไหนที่เป็นส่วนของการค้าขายเลยอะไม่ต้องเอาคุณเณรมาเกี่ยวข้องค่ะ เราค้าขายของเราเองยกเว้นว่าถ้าสึกแล้วถ้าคุณเณรสึกแล้วอะไรแล้วค่อยว่ากัน อันนี้ไม่เสียหายค่ะ แต่ถ้ายังบวช อยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องเอาเข้ามายุ่งเลย อย่าทำให้คนมองว่าเราใช้ลูกเป็น ก็ไม่ต่างกันนะอย่าให้คนเขาเอาเราไปโยงกับที่อื่นว่าอ่ะเนี่ยว่าแต่เขาตัวเองก็เหมือนกัน อะไรแบบนี้อันนี้พูดในฐานะ กัลยาณมิตรเลยนะคะ ทำให้มันถูกต้องโปร่งใสและไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นถ้าเราทำอะไรโดยความถูกต้องโปร่งใสตรงไปตรงมาไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ อย่าไปทำแบบที่วัดทำกันไม่ใช่โปร่งใสนะดิฉันไม่อยากจะว่าหรอก รับบริจาคกันสนั่นหวั่นไหว แล้วรับบริจาคเงินทองมากมายวันหนึ่งทำตัวเป็นเสี่ย จ่ายแต่เงินมันเป็นภาพพระที่ไหนอ่ะ มันไม่ใช่ภาพพระนะมันจะโปรยเงินแจกเงินอะไร มันสมณะที่ไหนล่าสุดมีปล่อยเงินกู้ด้วย มึงพระเดี๋ยวนี้ปล่อยเงินกู้แล้วคนใส่บาตรต้องไปกู้เงินจากพระที่มาบิณฑบาต บ้าไปแล้ว มันรวยจนมันมาปล่อยเงินกู้เหรอพระ <laughs> มันบ้าแล้วมันวิปริตไปแล้ว มานั่งรถหรูโปรยเงินโปรยทองมือคาบบุหรี่สูบบุหรี่ไปด้วยโอ๊ย สมณะตรงไหนก่อนสมณะกี่โมงพระกี่โมง มันไม่ใช่ภาพพระเลยนะ ไม่ต้องร้อนตัวนะกูไม่ได้พูดว่าที่ไหนเดี๋ยวมาร้อนตัวอีกมึงอยากร้อนตัวก็เรื่องของมึง แสดงว่ามึงคิดว่าเป็นมึงแต่กูไม่ได้หมายถึงมึงมึงไม่ต้องมาร้อนตัว พูดกว้างๆ มันไม่ใช่ นักบุญทุนคน <laughs> คนอะไรไม่พูดแล้วพูดไปตอนต้นคลิปแล้วนั่นแหละ นะคะ ฝากไว้ ฝากไว้ นะคะ แล้วคนที่ชอบทำบุญก็ละเอียดกันนิดนึงเถอะ ไม่ใช่เห็นแบบดิฉันไม่ทำเลยนะที่ขึ้นเพจมาเนี่ย บุญด่วน บุญด่วน เดี๋ยวก็อะไรอ่ะ บวชพระบ้างอะไรเงี้ยไม่มีบวชทำไมไม่มีก็ไม่ต้องบวช ถ้าจะบวชพระแล้วเดือดร้อนคนอื่นบวชทำไม ไม่ต้องบวช บวชพระ3รูปบริจาคเท่าไหร่ บวชแค่3รูปเห็นบริจาครับบริจาคทั้งปีหน้าเดิมอีกต่างหากปีหนึ่งบวชกี่รอบ ปีหนึ่งบวชกี่รอบคะ แจกแจงบ้างหรือเปล่าเงินที่โยมเขาบริจาคไป ไม่ต้องไปชวนปล่อยปลาดุกปลาไหลอีกไม่มีเงินไม่ต้องไปชวนคนอื่นทำบุญปล่อยปลา ปล่อยทำไม ปล่อยทำไม ปล่อยไปก็ไปทำลายระบบนิเวศเขา บุญก็ไม่ได้หาสร้างแต่บาป ไม่ใช่หน้าที่ <laughs> เลิกสักทีเถอะเอาวัวเอาควายมาขังไว้ในวัดอีก ไถ่ทั้งปีทั้งชาติไม่รู้ไถ่อะไรนักหนา มีแต่วัตถุค้าบุญ ไถ่ทั้งปี เอาวัวควายมาขังไว้อยู่ในวัด ให้โยมสงสารไงเวลาไปวัดโยมจะได้สงสาร โอ้ยสงสารมันจังเลยถูกไถ่ชีวิตมา โอ้ยตายแล้วทำบุญไถ่ชีวิตโอ้ยบุญใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือ อีกคนที่มันได้เงินมันนั่งยิ้มอยู่ในกุฏินุ่น มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหยื่อรายใหม่มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วเหยื่อรายใหม่มาแล้วเหยื่อรายใหม่มาอีกแล้วจ้า เออ <laughs> ลูกค้ารายใหม่มาอีกแล้วไปดูซีรีส์สาธุเอาไปดูกันซะบ้างจะได้ตาสว่าง นะคะ อ๋ออย่าพูดว่าเหยื่อต้องพูดว่าลูกค้ารายใหม่ นั่นแหละ ทำบุญน่ะดีทำบุญเป็นของดีแต่ว่าพิถีพิถันกันหน่อยเธอตรวจสอบกันบ้างเวลาจะทำบุญ นะคะ นั่นแหละ แนะนำด้วยความปรารถนาดีจากแพรรี่ไพวัลย์ <laughs> ด้วยความปรารถนาดีจากแพรรี่ไพวัลย์